ใบรางจืด สมุนไพรไทย แห่งสรรพคุณเด่น ราชาแห่งการถอนพิษ ใบรางจืด สมุนไพรที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น ราชาแห่งการถอนพิษ เป็นที่รู้จักและใช้ประโยชน์ในตำรับยาไทยมาอย่างยาวนาน ด้วยสรรพคุณอันโดดเด่นในการล้างพิษ และบรรเทาอาการผิดปกติต่างๆ ในร่างกาย ปัจจุบันมีการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายแขนง ที่ช่วยยืนยันถึงประโยชน์ของใบรางจืด ทำให้ได้รับการยอมรับและนำมาใช้ในวงกว้างมากขึ้น สรรพคุณหลักที่เป็นที่ยอมรับ ประโยชน์ของใบรางจืดสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มหลักๆ ได้ดังนี้ หนึ่ง. การล้างและถอนพิษ detoxification สรรพคุณที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของใบรางจืด คือการถอนพิษต่างๆ ออกจากร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นพิษที่เกิดจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ต้านพิษสารเคมีและยาฆ่าแมลง ใบรางจืดมีประสิทธิภาพในการช่วยบรรเทา และต้านพิษจากสารเคมีทางการเกษตร เช่น พาราควอตและยาฆ่าแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟต โดยมีงานวิจัยพบว่าสารสกัดจากใบรางจืด สามารถช่วยลดความเสียหายของเซลล์ และลดระดับสารพิษตกค้างในกระแสเลือดได้ แก้พิษจากสัตว์และพืชพิษ ตามภูมิปัญญาไทย ใช้ใบรางจืดในการแก้พิษจากสัตว์มีพิษ เช่น แมงดาทะเล ปลาปักเป้า หรือพืชพิษ เช่น กลอย บรรเทาอาการพิษสุราและเมาค้าง ใบรางจืดมีสรรพคุณช่วยลดระดับแอลกอฮอล์ในเลือด ทำให้ช่วยบรรเทาอาการเมาค้าง และป้องกันตับจากความเสียหายที่เกิดจากการดื่มสุราได้ ลดพิษจากโลหะหนัก มีการศึกษาพบว่ารางจืดอาจมีส่วนช่วยในการลดพิษของโลหะหนักอย่างตะกั่วได้ สอง. คุณสมบัติต้านการอักเสบ ในใบรางจืดมีสารประกอบฟีโนลิกและฟลาโวนอยด์หลายชนิด ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ จึงนิยมนำมาใช้เพื่อบรรเทาอาการต่างๆ ดังนี้ ลดอาการแพ้ผดผื่นคัน สามารถใช้ใบสดตำพอก หรือนำน้ำต้มรางจืดมาชะล้างบริเวณที่มีอาการผื่นคัน ลมพิษ หรือแมลงสัตว์กัดต่อยได้ บรรเทาอาการอักเสบภายใน ช่วยลดการอักเสบที่เกี่ยวข้องกับโรคบางชนิด และบรรเทาอาการปวดบวมได้ สาม. อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ใบรางจืดเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ อันเป็นสาเหตุของความเสื่อมของร่างกายและโรคภัยต่างๆ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ สารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันความเสียหายต่อเซลล์ในร่างกาย ซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดริ้วรอยก่อนวัยและโรคเรื้อรัง ลดความเสี่ยงของโรค การได้รับสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเพียงพอ จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคบางชนิด เช่น โรคมะเร็ง และโรคหัวใจและหลอดเลือด สี่ สรรพคุณอื่นๆ นอกเหนือจากสรรพคุณหลักข้างต้น ใบรางจืดยังมีประโยชน์อื่นๆ ตามตำรับยาไทยเช่น แก้ไข้และลดความร้อนในร่างกาย รางจืดเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น จึงช่วยลดไข้ บรรเทาอาการร้อนในและแก้กระหายน้ำได้ บรรเทาอาการปวดศีรษะและวิงเวียนศีรษะ วิธีการใช้ใบรางจืด สามารถนำใบรางจืดมาใช้ประโยชน์ได้หลายรูปแบบ ทั้งใบสดและใบแห้ง แบบชาชง นำใบรางจืดแห้งประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือ หนึ่ง ซองชา ชงในน้ำร้อน หนึ่ง แก้ว ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วดื่ม ดื่มวันละ สองถึงสาม ครั้งก่อนอาหาร ใช้ใบสด คั้นน้ำดื่ม นำใบรางจืดสด ห้าถึงเจ็ด ใบ ล้างให้สะอาด ตำหรือโขลกให้ละเอียดผสมกับน้ำซาวข้าวหรือน้ำสะอาด แล้วคั้นเอาแต่น้ำดื่มทันทีเพื่อใช้ถอนพิษเบื้องต้น ต้มดื่ม ใช้ใบสด สิบถึงสิบห้า ใบต้มกับน้ำพอประมาณดื่มเป็นน้ำสมุนไพร ใช้ภายนอก นำใบสด ยี่สิบถึงสามสิบ ใบตำให้ละเอียดแล้วพอกบริเวณที่มีผื่นคัน หรือแมลงสัตว์กัดต่อย ข้อควรระวังในการใช้ แม้ใบรางจืดจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้เช่นกัน ไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน สำหรับการล้างพิษทั่วไป ไม่ควรรับประทานต่อเนื่องทุกวันเกิน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อตับและไตได้ หากจำเป็นต้องใช้ ควรเว้นระยะการใช้ ระวังการใช้ร่วมกับยาแผนปัจจุบัน เนื่องจากรางจืดมีฤทธิ์ขับสารต่างๆออกจากร่างกาย จึงอาจไปเร่งการขับยาแผนปัจจุบันที่รับประทานอยู่ ทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลงได้ ควรรับประทานห่างจากยาอื่นอย่างน้อย สอง ชั่วโมง ผู้มีโรคประจำตัว ผู้ป่วยเบาหวานควรระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะรางจืดอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลงได้ และผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตต่ำ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ โดยสรุป ใบรางจืดเป็นสมุนไพรทรงคุณค่าที่มีสรรพคุณโดดเด่น โดยเฉพาะการล้างพิษ อย่างไรก็ตาม การใช้อย่างถูกวิธีและในปริมาณที่เหมาะสม ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ หากมีข้อสงสัยหรือมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรก่อนการใช้งาน